สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชชาคงสุวัฒนาเลิศ ชื่อเล่นหมูเมย์อยู่คณะเกษตรกำแพงแสนภาควิชากีฏวิทยาค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่แลบภาควิชากีฏวิทยานะคะ เมย์จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับไหมอีลี่ค่ะ โดยเมย์นัดผู้เชี่ยวชาญไว้ข้างบนแล้วนะคะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าไหมอีลี่คืออะไร ตามเมย์ขึ้นไปดูเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่หน้าห้องเพาะเลี้ยงไหมอีลี่แล้วค่ะ ซึ่งเมย์ได้อยู่กับพี่ผู้ดูแลไหมอีลี่นะคะ ไปถามกันดีกว่าค่ะว่าพี่เขาชื่ออะไร สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อจุ๊บค่ะ ตอนนี้ก็ดูแลไหมอีลี่อยู่นะคะ ซึ่งไหมอีลี่เนี่ยเป็นโครงการของศาสตราจารย์ดรทิบดีอรรถธรรมค่ะ เป็นอาจารย์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนของเราค่ะ
ค่ะ พี่จูบค่ะ คือเมย์สงสัยมากเลยค่ะ ว่าไหมอีลี่เนี่ยค่ะคำว่าอีลี่มันมาจากไหนคะ
อ๋อ ไหมตัวเนี้ยปกติทางอินเดียเขาจะเป็นคนเลี้ยงอะค่ะ แล้วมันสำปะหลังเขาจะเอามาใช้เลี้ยงไหมอีลี่ ทางอินเดียเขาก็จะเรียกมันสำปะหลังว่าอีลี่อะค่ะ เราก็เลยเรียกไหมตัวนี้ว่าไหมอีลี่ค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วไหมอีลี่เนี่ยเราสามารถเอามาทำอะไรได้บ้างคะ
อ๋อไหมอีลี่นะคะก็เหมือนไหมทั่วไปเลยค่ะคล้ายๆไหมหม่อนนะคะแต่ไหมตัวนี้จะมีลักษณะ เส้นใย คล้ายๆฝ้ายอะค่ะซึ่งจะเป็นไหมอินทรีย์นะคะเพราะว่าลักษณะรังของเขาเนี่ยจะเป็นเส้นใยขาดๆอยู่แล้วค่ะเราสามารถตัดดักแด้ออกได้เลยอะค่ะไม่ต้องไปฆ่าเขาทั้งเป็น ค่ะเมื่อเราตัดดักแด้ออกเราก็จะใช้ส่วนที่เป็นเปลือกรังตรงนี้นะคะไปต้มลอกกาวค่ะเพื่อที่จะมาทำเป็นผ้าพันคอแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆค่ะ
ค่ะ ค่ะพี่จูบคะคือเมย์เห็นนะคะข้างหลังเนี่ยมีไหมเต็มไปหมดเลยค่ะอยากรู้ว่าขั้นตอนความเป็นมาทำไมถึงอาจารย์ถึงได้ริเริ่มที่จะมาเลี้ยงไหมอีลี่คะ
อ๋อไหมอีลี่นี่คือเริ่มแรกเนี่ยอาอาจารย์ดรสุธรรมอารีกุลนะคะเป็นผู้นำเข้ามาเลี้ยงค่ะเพื่อที่จะไปส่งเสริมพัฒนาอาชีพให้แก่ชาวดอยที่ดอยอ่างขางค่ะที่เขาเป็นชาวเขาที่อพยพเข้ามาในเมืองไทยแล้วก็ไม่มีอาชีพค่ะแล้วก็อาจารย์ดรสุธรรมเนี่ยก็เอาไหมอีลี่ตัวนี้มาส่งเสริมให้เกษตรกรที่นั่นเลี้ยงเพื่อเป็นอาชีพเสริมเขาจะได้ไม่ต้องไปปลูกฝิ่นนะคะ ค่ะ
ค่ะ
แล้ว ต่อมา อาอาจารย์ดรสุธรรมเนี่ยก็ได้เกษียณแล้วก็จะมอบหมายงานนี้ให้อาอาจารย์ทิบดีทำต่อค่ะ ก็เลยเกิดเป็นโครงการนี้ต่อมาเรื่อยๆค่ะจนถึงปัจจุบันค่ะ
อ๋อค่ะความเป็นมามันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะพี่จูบคะคือเมย์เห็นนะคะหนอนข้างหลังเต็มไปหมดเลยค่ะขอเข้าไปดูวิธีการเลี้ยงหนอนไหมได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะจึงเข้าไปดูได้เลยค่ะ
ว้าวข้างในนี้นะคะมีหนอนเต็มไปหมดเลยค่ะ พี่จูบคะเมย์เห็นหนอนตัวอ้วนๆกลมๆเต็มไปหมดเลยค่ะอยากให้พี่จูบเล่าหน่อยค่ะว่ากว่ามันที่มันจะเป็นไหมให้เราได้ใส่กันนะคะมันมีวงจรชีวิตเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อหนอนไหมนะคะ ที่ก่อนที่จะมาเป็นตัวไหมนะคะก็จะมีสี่สี่ระยะนะคะระยะแรกก็จะเป็นไข่เราก็จะนำไข่มาเพาะ ให้เป็นไหมก็ไหมวัยหนึ่งวัยสองวัยสามวัยสี่แล้วก็วัยห้า ซึ่งพอถึงวัยห้าเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าไหมสุกซึ่งเราจะสังเกตได้จากตัวไหมที่เปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะคะแล้วเราก็จะจับไหมตัวเนี้ยเข้าจ่อค่ะ เข้าเข้าจ่อให้มาให้เขาทำรังแล้วเขาก็จะพ่นเส้นใยรอบตัวเองนะคะพอเขาสักประมาณสามวันเนี่ยเขาก็จะพ่นเส้นใยรอบตัวเองเสร็จเขาก็จะฟอร์มตัวเองเป็นดักแด้อยู่ในรังค่ะแล้วเราก็จะ ดึงรังนั้นออกมารังที่เขาให้เส้นใยอะนะคะแล้วก็ตัดเอาดักแด้ออกได้เลยค่ะเอาดักแด้ไปวางไว้แล้วเขาก็จะกลายเป็นผีเสื้อได้โดยไม่ต้องฆ่าเขาอะค่ะ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะกว่าที่เราจะได้ไหมสวยๆมาใช้กันมันไม่ง่ายเลยนะคะค่ะพี่จูบคะแล้ว มันใช้ระยะเวลานานไหมคะ
ก็หนึ่งวงจรของไหมอีลี่นะคะก็ประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันค่ะ
อืมค่ะคือตอนนี้อยากไปดูผลิตภัณฑ์แล้วค่ะว่าเป็นยังไงบ้างจะออกมาสวยขนาดไหนนะคะไปดูกันเลยค่ะ
ได้ค่ะเชิญมาดูเลยค่ะ
ค่ะพี่จุ๊บคะผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยทำมาจากไหมอีลี่หมดเลยใช่ไหมคะให้พี่จุ๊บแนะนำดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของไหมอีลี่แล้วทั้งนั้นเลยนะคะก็นี่ค่ะเป็นผ้าพันคอซึ่งไหมอีลี่เนี่ยจะเป็นไหมอินทรีย์ทั้งหมดนะคะ เส้นด้ายที่ได้ก็จะเป็นการย้อมสีจากสีธรรมชาติค่ะเปลือกไม้ใบไม้ทั่วๆไปค่ะเกษตรกรเขาจะย้อมกันค่ะ แล้วก็จะมีอ่าอันนี้จะเป็นโทนเนอร์นะคะเป็นเครื่องสำอางที่เขาสกัดจากโปรตีนรังไหมอีลี่ค่ะ แต่ แล้วก็ตอนนี้การส่งเสริมของไหมอีลี่ตอนนี้ก็สามารถเข้าสู่อุตสาหกรรมได้แล้วนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นผ้าทอจากโรงงานค่ะที่ได้มา
ว้าวสีสวยจัง
ก็จะแตกต่างจากที่เกษตรกรทอนะคะแต่ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของคนนะคะว่าจะชอบแบบที่เป็นธรรมชาติแบบนี้หรือว่าจะเป็นเรียบๆอย่างที่โรงงานทำค่ะ
ค่ะพี่จุ๊บคะแล้วผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากไหมอีลี่กับผลิตภัณฑ์ที่ทำกับไหมอย่างอื่นนะคะไหมชนิดอื่นเนี่ย มันแตกต่างกันยังไงคะ
อ๋อน้องจะเคยเห็นผ้าไหมหม่อนใช่ไหมคะที่เขาจะเงาเงามีความเงางามแล้วก็เรียบๆแต่อันเนี้ยเขาจะลักษณะ texture ของมันจะคล้ายๆฝ้ายนะคะแต่ว่าคุณสมบัติของเขาคือให้ความอบอุ่นค่ะในหน้าร้อนก็จะระบายความร้อนได้ดีแล้วเขาจะให้น้ำหนักแล้วก็ทิ้งตัวได้ดีกว่าผ้าฝ้ายอะค่ะจะรู้สึกว่ามันจะผิวกว่า ค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วถ้าผู้ที่สนใจนะคะ อยากจะมาดูไหมอีลี่แบบที่น้องเมย์มาดูเนี่ยค่ะ สามารถติดต่อได้ที่ไหนคะ
อ๋อ ก็สามารถเข้ามาดูได้ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนของเราได้เลยนะคะ ซึ่งในการสนับสนุนครั้งนี้ ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะเลี้ยงเราก็มีสนับสนุนไข่ไหมให้ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เราก็มีกลุ่มเครือข่ายเกษตรกรหลายจังหวัดเลยนะคะ ที่สนใจเลี้ยงและและเข้ามาเป็นสมาชิกกับเรา เราก็จะผลิตไข่พันธุ์ไหมเนี่ยค่ะ ส่งให้กับเกษตรกรในเครือข่าย เอาไปเลี้ยงแล้วเป็นอาชีพเสริมให้กับผู้ปลูกมันสำปะหลังค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่จุ๊บมากเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับไหมอีลี่นะคะสำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กำแพงแสนภาควิชากีฏวิทยานะคะสำหรับวันนี้เมย์กับพี่จุ๊บต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย